ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแม่นเหมือนจับวางไม่ได้ถ้าเราไม่มีฐานข้อมูลที่เที่ยงตรงพอนะ <laughs> จะบอกให้
อาคารเพชรสะพานบุญเด้อจ้า
ใหญ่ก็ตาย ไม่ใหญ่ก็ตาย
อาคารเพชรสะพานบุญค่ะ
เข้าไปในอาคารเพชรสะพานบุญของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยเห็นแฟ้มที่วางอยู่ตกใจเพราะแฟ้มเหล่านี้ล้วนเป็นแฟ้มของผู้เสียชีวิตที่มีเอกสารหลักฐานครบถ้วนเขาสรุปให้ฟังว่าสมาชิกกว่า 200,000 รายจะเสียชีวิตกันทุกสัปดาห์สัปดาห์ละประมาณ 25 รายและทางสมาคมต้องจ่ายเงินสวัสดิการจากการเสียชีวิตรายละ1ล้านบาทเศษรวมประมาณ25ล้านบาททุกสัปดาห์
จ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัว 25 ศพ 25 ล้านบาทต่อสัปดาห์
ตรวจพิจารณากรรมการชัดเจนนะฮะ
ชัดเจน เราส่งให้นายทะเบียนตรวจเรียบร้อยของจริงตายจริง
สมาชิก1รายจ่ายเงินค่าสมาชิกล่วงหน้ารายปีคนละประมาณ 4,800 บาทรวมแล้วจะมีเงินมากองในสมาคมปีละประมาณ900ล้านบาทถามว่าเงิน900ล้านบาทไม่ทำให้จิตใจของกรรมการเป๋ปัดบ้างลือดังเป็นข่าวทั่วไปแต่เขาบอกว่าทุกคนเข้ามาทำงานกันด้วยความคิดและจิตใจเอาบุญไม่เอาบาป
เราทำด้วยความคิดและ
หัวใจ
สรุปได้ดังนี้ว่าขณะที่อีก7กลุ่มอาชีพของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ไทยอื่นๆตายก็ยังไม่ได้เงินล้านเหมือนสาธารณสุขไทยครับ
นี่คือก้าวย่างที่ดีของ
คนสาธารณสุขไทย
ไปไหมทุกคนและไปเที่ยวเมืองนนท์กับพี่ เมืองโนนเขามีของดีมากล้นตรงนั้นน่าดูตรงนี้โอ้โหน่าสนทุกที่ทุกตำบลของดีล้นนนทบุรี ข่าวดีๆกับพี่คำรณโอกาสหน้าจักเฉลยว่าฐานข้อมูลและทำอย่างไรสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยทำไมตายแล้วบางคนได้เงินตั้ง3ล้านบาทนะ <laughs> จะบอกให้
ทุกที่ทุกตำบลของดีล้นนนทบุรี